เดี๋ยวจักหน่อยนี่พอระบบมันมันลั่นมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วบัดนี้
อืม
แล้วระบบมันลั่นก็เป็นเป็นเป็นแบบนี้เพราะว่าคณะเราคือยังอยู่ฝั่ง
อืม
ฝั่งนี้นะฝั่งประเทศไทยนี่คือเขาเจ้าหั้นเขาเจ้าเรียนรู้ที่จะเฮ็ดเองเป็นหั้นนะอาจารย์ มันก็ไคแล้วเขาเข้าใจเขาก๊อบปี้กันแม่นบ่ เขาก๊อบปี้ก็ลงไปลุยๆเนาะลุยๆเนาะนะ
อืม
ก๊อบปี้แล้วลุยๆๆนะ มันมันบัดนี้ บ่โดนบัดนี้มันก็สิ กระจายของมันเองดอก
อืม
ที่จริงเพราะว่าเฮ็ดฝั่งนี้นี่ม่วนแล้วเฮ็ดเครือข่าย
อืม
คือว่าม่วนครับ
ทางไทยนี่มันมันเฮ็ดง่ายเว้ากันง่ายเว้าง่ายซะ
ครับ
คือเว้าไปแนวใดเขาก็รู้เรื่อง
อืม
เออ เขาสามารถคุยนำเขารู้เรื่องเป็นเรื่องเดียวกันเลย
แม่น
คันทางลาวเขาบ่คุยเด้ฟังอย่างเดียวบัดนี้เฮาบ่รู้ติล่ะว่ามันเข้าใจบ่เข้าใจบัดนี้
เออ
มันเป็นแนวนั้นนะ
เข้าใจว่าเข้าใจหยังวะ
เออ
หากแต่ว่าบ่แม่น
คันถามแล้วว่าเข้าใจแบบว่า
อืม
เขาบ่คุยนำเฮาแต่ว่าทางไทยเนี่ยเขาคุยเด้ เออเขาฟังแล้วเขาคุยนำเฮาสามารถคุยกับเฮารู้เรื่องเลยว่าเออ
อืม
เขาเจ้าเป็นแนวนี้น้อ
เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เนาะเออ
เออเขาก็ยังเข้าใจนำเฮาเฮาก็พอได้รู้ว่าเออเขาเข้าใจเว้ย
อืม
เออเฮาก็สิได้เดินเกมต่อว่าเฮาต้องเดินจั่งใดบัดนี้ ปรึกษากันบัดนี้แม่นบ่ล่ะคุยกันวางแผนกัน แต่ว่าลาวเฮาวางแผนให้บ่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าข้อยบ่รู้ว่าเจ้าเข้าใจส่ำใดเด้
อืม
ข้อยคุยเจ้าก็บ่คุยนำข้อยอีกนะ ข้อยถามเจ้าก็บ่ตอบอีกมีแต่ว่าเข้าใจเท่านั้น
อืม
จบเลย แทนที่สิคุยนำเฮาว่าเออโอ้ระบบเป็นจังซี่อาจารย์นี่บ่อันนี้
อืม
อันนี้คือหยังอันนี้แบบนี้ข้อยต้องเฮ็ดจั่งใดจังซี่นะเฮาก็ยังสิบ่พอได้คุยนำรู้เรื่องเด้
เออๆ
อันนี้บ่แล้ว
ท่าท่าแต่ให้หมู่ช่วย
อืมข้อยเว้าจบ เจ้าก็จบนำคือกันจังซี่นะ
เออ
เอาสอนจนจบเรื่องจบราวจบแล้วก็ เขาก็จบนำคือกัน คือจบแบบบ่รู้หยัง จักแม่นหยังติ
มัน มันมีอยู่ดอกคนอันอันนั้นอันนั้นแต่ว่ามันมีน้อยมันมันบ่มี
อืม มีน้อย
เอ่อ
มีน้อยคนสิสนใจ
ก็คือฝั่งนี้เขาเข้าใจเขาเข้าใจหลายคนมันบ่คือกัน
คือพวกสปป.ลาวบ่ว่าเจ้าสิเว้าไปจั่งใดก็ช่างกูต้องเอาของไปขายเอากำไรเท่านั้น
อืมเว้าจนเมื่อยสุดท้ายก็จบ
เว้าจั่งใดก็ตามมาจบอยู่ตรงที่กูต้องเอาของไปขายเอากำไรแล้วก็มาลงคะแนนเอาแค่นั้น
อืม ครับ ครับ
นั่นคือเขาคิดแค่นั้น สิอธิบายแบบใดดีปานใดก็ตามนะ ข้อยจบอยู่ที่ เอาของไปขายเอา เงินแล้วก็ มาซื้อใหม่เจ้าก็ลงคะแนนให้ข้อยแค่นั้น จบอยู่กับหั้น
ใครที่มันยังถามเอาคะแนนอยู่
อืม
บางอันมันบ่สนใจซ้ำนะ
อืม
บ่สนใจฟังเพิ่งเลย
บ่สนใจดอกพวก อี วี เออ อี พี บ่
จักแม่นหยัง
บ่สนใจดอกบ่รู้
บ่ได้ฟังว่าคันบ่จื่อก็บอกว่าเออข้อยมีค่านั่นค่านี้เนาะค่าเว้าตัวนี้ข้อยก็มีเนาะ
เออ อืม อืม อืม
ค่ารวมคนข้อยก็มีเนาะค่ารวมคนน่ะรวมเขาได้จั่งใด
อืม อืม
ว่าจั่งไคนะข้อยแบบใดข้อยเอาคนเออก็ว่าถามต่อต่อเป็นเรื่องเป็นราวนะ
แม่น จดใส่สมุดไว้ก็ได้บัดเวลามาซื้อสินค้าซื้อหยังข้อยได้ตัวนี้นำบ่ก็มันสิได้ถามเนาะ
เออ อืม
อันนี้บ่นะบ่สนใจซ้ำให้ก็ให้บ่ให้กูแล้วก็แล้วนะ จบอยู่กับเฮือน มันเป็นผลประโยชน์เจ้าของแม่นถามแม่นเว้าเขาก็บ่ว่าดอกแม่นบ่ล่ะเพราะมันเป็นผลประโยชน์เจ้าเนาะ
แม่นแหล้ว
เออบ่แม่นว่าโอ๊ยบ่ถามดอกถามแล้วเดี๋ยวก็สิว่าซั่นว่าซี้สิว่ามันบ่แม่น
เราเราก็อยากให้ถามหั้นแหละ
เฮาแฮ่งอยากให้ถามของเฮาอยากให้ได้เนาะ
ครับ
เออ เจ้าก็ต้องถามตัวว่าเออมันมีอันนั้นบ่ตัวนี้มันมีอันนี้บ่ตัวนี้เนาะ
อืม
อย่างน้อยๆเจ้าก็สิได้รู้ บ่ได้เจ้าก็ได้รู้ตัวเนาะ มันยังแม่น
แล้วก็มันต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งได้เนาะ
อืม
จะไปจั่งใดเดินจั่งใด
อืม
ลุยจั่งใดเนาะ
เมื่อยเลย เขาก็สมอยู่สมก็เป็นนั่นแหละ
แต่ว่าเป็นแบบใดส่งเสริมจั่งซั้นพอจั่งว่า
แม่น คือผังเฮาสิบ่โตเลยอาจารย์ถ้าเฮ็ดในลาวนี่
แม่นอยู่ดอก
ผังบ่มีโอกาสได้โตบ่มีได้อันนี้เลยนะ
เขาบ่ได้ไปสนใจนำเจ้านั่นแหละ
เออเขาบ่ได้สนใจเด้ มีแต่ซื้อไปขายอย่างเดียว
อืม
แล้วบ่แม่นว่าอันนั้นซ้ำมีแต่ผู้นำซ้ำนะซื้อไปขายนี่
ครับ
กูก็เอาคะแนนมาลงเอา เออผังเงินเดือนออกมากูก็บ่ได้เบิ่งนำหมู่ว่ากูได้เท่าใดเท่านั้นน่ะ
เออๆเท่านั้นแหละ
อืมเขาเฮ็ดแค่นั้นน่ะ
ที่เขาเคลื่อนเป็นธุรกิจไปบ่ได้แล้ว
อืม มันมันเคลื่อนบ่ได้บาด
อืม
อืม คืออย่างเราลงพื้นที่แต่ละพื้นที่มีแต่ไปขายไว้เด้นั่นอาจารย์
ครับ
แม่นบ่ล่ะเราบ่มีโอกาสได้สมาชิกเลยนะ
แม่นๆๆไปไปไปนั่งคุยเป็นคนเป็นร้อยก็คือเก่า
อืม แม่นคือคือเก่าเราบ่มีโอกาสได้คนมาเป็นสมาชิก
มีแต่ขาย ครับ
ได้ยากแฮงเว้าง่ายซะ
อืม
ว่าแม่นว่าบ่ได้เลยแต่ว่าได้อยู่แต่ว่ามันอู้สิยากแฮงนะ
ได้ไปสมาสิมาก็มานั่งซื่อๆก็
มานั่งซื่อๆนั่นแหล้ว
บ่แม่นว่าสิเป็นธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราว
ก็ก็เบิ่งตั้งแต่อัน มาฟังเฮาเว้าไปหยังมานั่งฟังไปหยัง
เออ
มีแค่นั้น บ่สามารถสิขยายต่อไปอีกได้คันบอกให้ไปชวนคนก็ ชวนบ่ได้ดอกเพิ่นว่าแน่เห็นบ่ล่ะ
เออ
ไปแล้วเด้นั่น มันเบิดแล้ว บ่บ่มีโอกาสสิได้ขยายเครือข่ายโตเลยว่าง่ายซะ
อืม
บ่มีโอกาสเลยบ่มีโอกาสหาได้ผู้นำอีกเลย ก็สิได้แต่ม่วน ขี้กระตึกแปรทั้งหลายแหล่นั่นแหละ
อืม
มาบ่ได้โซเลเว้าพื้นกันอยู่หั่นน่ะก็จบอยู่หั่นแหละ
ก็เท่านั้นแหละ ที่ว่า
จังจังว่าผมว่าอันมีแนวเดียวเท่านั้นคือ
พี่
ลงพื้นที่แล้วก็ขายสินค้าเอาแค่นั้น
ครับ
ขายเอา เพราะบ่บ่ได้ว่ามันขาดทุนบ่บ่ได้ว่ามันลุบนะบ่ได้กำไร
เออ
ก็ยังดีนะ
ครับ
ส่วนคะแนนสิมาซื้อใหม่ก็ลงเอาบัด ลงให้ไผก็ลงแค่นั้นนะ ต้องเอาเข้าไทยอย่างเดียว
แม่นต้องเฮ็ด
อีหลี
คือแผนเราถูกแล้วตอนนี้
อืม แม่นต้องเอาเข้ามาไทยอย่างเดียว
แม่นมันต้องเอามาร่วมกิจกรรมก่อนเปิดวิสัยทัศน์เปิดภูมิก่อน
อืมเออ
แต่บ่หมายว่าปิดตำแหน่งแล้วจั่งมามันบ่ได้มันสิตอนเจ้าใช้มันปิดตำแหน่งจั่งซี้มันยากนี่
อืม เอา เอาคนใหม่นี่แหละเข้ามาโลด
เออแม่นคนใหม่
แม่นบ่ล่ะเพราะว่าเฮาเฮาต้องการสร้าง เอ็ม แอล เอ็ม เด้มันต้องเอาคนใหม่เข้ามาถ้าผู้เขาสิเฮ็ดเวียกก็เขาสิได้กระเฮาสิได้กระตุ้นเขาขึ้น
ครับ เอาคนใหม่มาถูก
เอออย่างน้อยๆเขาก็สิได้ไปหาเครือข่ายเขาบัดนี้ไปหาผู้หาคนกลับมาเข้าคอร์สอีกแม่นบ่ล่ะ
อืม
เขาก็สิได้ชวนคนว่าง่ายซะ
อืม
ถ้าเบิ่งเป็นหยังม่วน อันนี้ทั้งหลายแหล่เฮาที่มานั่งฟังอยู่นั่นน่ะ ถ้าเบิ่งสิชวนคนออกมาได้บ่แค่นั้นน่ะ
อืม
ถ้าเบิ่งโลด สรุปแล้วก็สิแม่นมีแต่หมู่เฮานี่แหละไปชวน เพชรเสวียงแหน่สุขนำพาแหน่เท่านั้นแหละ
เออซี อี โอ แหละพามา
ที่โอเท่านั้นแหละ
แม่น
สิไปชวนน่ะสิไปเฮ็ดสิไปเว้าสิพาไป
แม่นให้ให้ให้ ให้เขาชวนบ่ได้ดอกก็มีแต่ว่า
เขาชวนบ่ได้ดอก
มีแต่แรกเรานี่เป็นคนจัดการเองเบิดแล้วก็ดึงเข้าระบบก่อน
อืม เพราะแม่นผมเบิ่งแล้วโอ้สิชวนเขามาเข้าคอร์สนี่ ยากอีก ชวนบ่ได้ดอกเบิ่งแล้ว
ครับบ่ได้บ่ได้มันต้อง
เพราะว่าคือเจ้าเจ้าบ่ฮู้รายละเอียดสิไปคุยนำเขาไงเพราะว่าเจ้าบ่สนใจฟังตรงนั้นเด้
อา ครับ
การสิไปเอาคนออกมามันต้องมีรายละเอียดเด้ไปเว้านำเขาว่า
อืม
เจ้าต้องไปเฮ็ดจั่งใดแหน่ เออเจ้าต้องเฮ็ดจั่งใดเจ้าจั่งสิได้ไปตรงนี้ แล้วไปแล้วมันเป็นจั่งใดแหน่มันมีหยังแหน่ที่สิจูงใจให้เขา อยากไปเนี่ยนะ เออ ค่ารถฟรีบ่แม่นบ่ล่ะ
อืม
อ้าวที่พักก็ฟรี ค่าอาหารก็ฟรีอิหยังจั่งซี้ มันจั่งสิจูงใจเขามาเนาะมันต้องไปคุยรายละเอียดให้เขาฟัง จังว่าโอ้ยมาคิด บ่โตบ่รวย ถ้าในลาวมีแต่สิขายสินค้าไปมื้อๆแค่นั้นแหละ ส่ำเปิดเซเว่นและสาขาก็ได้เนาะ
อืม
คันมีแต่ในลาวก็ส่ำเปิดเซเว่นเว้ย ใครอยากได้หยังก็มาซื้อเอาเท่านั้น ลงพื้นที่บ่ได้ขายกาแฟขายปุ๋ยไปแค่นั้นแหละ ของเขาคิดว่าถ้าเฮ็ดเครือข่ายมันยากเด้
อืม
ยากขี้คร้านไปหาคนหาก็บ่ได้ก็มันสิยากมันสิหาบ่ได้เพราะว่าเจ้าของเว้าบ่เป็น
อืม
มันบ่มีข้อมูลที่ต้องไปเว้าว่าเออเจ้าเข้ามาแล้วเจ้าสิได้อิหยังเป็นจั่งใด
ครับ
เจ้าเขามีระบบในการให้เงินอิหยังแหน่ เจ้าบ่บ่รู้เรื่องราวพวกแผนนอกแผนในบ่รู้เรื่องราวอิหยัง
บ่ศึกษา
เออบ่ศึกษาอิหยัง
บ่สงสัย
ว่าเออเฮามีระบบอิหยังต้องช่วยเหลือเจ้าแหน่ จะบ่เข้าใจตรงนี้เลยนะ
ช่วยเหลือซอยจั่งใดก็ต้องถามเนาะ
เออ
เข้าใจแล้ว
นี่นี่ล่ะคือปัญหาของ
อา
ฝั่งเฮา แทนที่สิถามเอออาจารย์ระบบนี่เฮาสิต้องไปคุยนำเขาจั่งใด
เออ
เออ แผนการตลาดเฮามีระบบนอกระบบในนี่ในแบบจั่งใดอั่น เออ คุยให้เขาเขียนให้เบิ่งผู้นำเขาก็รู้ถามซี
อืม
อี โอ เขาก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
คุยนำเขา อันนี้ว่าแต่ลงจากห้องมาโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย ลืมหมดแหละเว้าเรื่องอื่นพู้นบัดนี้ไป
อืม
ผมนั่งฟังผมจนว่าโอ้ สมแล้วแหละ สมที่เขาได้ส่ำนี้นะ
อืม
ผมคิดว่า เพราะว่าต่อไปก็ไปยังแต่จักหน่อยนี่ก็ขายของบ่ได้นี่เอ้า เออ
มานั่งโทษเขาอีก
โทษเขาอีก จักหน่อยก็ขายของบ่ได้อีหลีนั่นแหล้ว
อืม
ผมเบิ่งแหละ จักหน่อยนี่ก็ล้าก็เมื่อยโอ้ยเห็นสิได้ เซาดอกเพิ่นว่าลูกบ่ให้ไปแล้วเพิ่นว่าซั่นแหน่บัดนี้
เออสิไปหยังคนบ่มีประโยชน์หยังเนาะ
เออ อืม ลูกเต้าก็บ่ให้ไปแล้วเด้
อืม
มีแต่นั่นนี่เบิดเงินมีแต่เบิดเงินไปใหญ่แล้วบัดนี้
เออ
แฮ่งเป๋เลยแหล้ว
บัดนี้บัดโตสิเป็นเงินมาจากไสบัดนี้เอ้า
เออ ตัวสิเป็นเงินแล้วเจ้าบ่สนใจเอาเว้ย
เออ
จังว่าโอ้ผมว่า เป็นหยังมันจังขายของต่อไปมันสิบ่ได้เพราะว่ามันสิมีแต่ผู้ขายบัดนี้
เออ
แม่นบ่ล่ะเออผู้ใดเข้ามาก็มีแต่มาขายมาขายมาขาย เอายกตัวอย่างง่ายๆเซกองนี่จังซี่นี่
อืม
มันจะคนละขายบัดนี้กาแฟกับปุ๋ยบัดนี้ โอ้ยผมว่า มันบ่มีแต่ของเจ้าบัดนี้ จักหน่อยก็แย่งกันแล้วยังคือบ่ซื้อเห็นบ่ล่ะคือมื้อนั้นผมไปนั่นก็ยังอันนี้กันแหละเด้เป็นหยังเจ้าคือบ่ซื้อนำข่อยแบบว่าข่อยก็มีคือกันแบบว่าแน่
อืม
เริ่มแล้วเด้ อ้าว แม่ใหญ่อันนั้นเลาว่าก็บ่แล้วข้อยก็อยากซื้อนำพี่นำน้องข่อยเลาว่า
อืม
เออ มันก็เป็นแนวนั้นแหละบัดของมันมีแต่ผู้ขายเด้
ขายของคือกันเนาะ
อืมขายของคือกัน บัดนี้ ไผมีพี่มีน้องเขาก็ซื้อนำพี่น้องเขา อืม จังว่าโอ้ย มันสิโตได้จั่งใด ในเมื่อหมู่เจ้าพากันเฮ็ดแบบนี้วะ มันต้องเอาคอร์สวิทยากรนี่คั่นบัดนี้ ผมบอกเลยว่าเราต้องเอาคอร์สตัวนี้คั่นเลย ถ้าเจ้าบ่เป็นบ่ได้ เออ ถ้าเจ้าบ่เป็นเจ้าก็สิอยู่ส่ำนี้แล้วก็บ่โดนเจ้าก็สิเซาไปเองนะ เพราะว่าเจ้าบ่ยอมเรียนรู้บ่ยอมอันนี้
มัน มันเป็นนำตัวเจ้าเนาะ
เราสิบังคับให้เข้าคอร์สตัวนี้เลยว่าง่ายซะ ถ้าเจ้าเฮ็ดบ่ได้ เดือนหน้าเอาอีก
ครับ
เออเดือนหน้าเอาอีก
เอาง่ายซะว่าความหายนะของชีวิตนี่ขึ้นจากมันขึ้นกับเจ้าเองหั้นนะ
อืม อืม มันขึ้นกับเจ้าเลยนั่นแหล้ว
มันบ่ได้ขึ้นกับผู้อื่นเลยตอนนี้น่ะ
แม่น เน้นสิย้ำเพิ่นลงทุนมา หมื่นสามพัน เจ้าบ่เสียดายเงินบ่สิว่าสิมาเลาะซื้อซื้อของขายนี่บ่ว่า โอ้ย
บ่ คันขายเขาว่าตั้งใจขายอีหลี
เออขายแม่นคันตั้งใจขายอีหลีมันก็เป็นตาสนับสนุนอยู่แม่นบ่ล่ะ
ถ้าขาย เอ อก็บ่ได้คาดหวังอย่างอื่นนั่นนะ
อืม เจ้าซื้อไปแล้วเอาแต่มื้อสิได้ขายน่ะเจ้าของเจ้าบ่สนใจไปเลาะขายของเจ้าของน่ะ
อืม อืม
คนสิขายมันก็ต้องวางแผนเจ้าของตัวว่ากูสิขายจังไดกูจังสิขายได้เอาสมมุติว่า
อืมก็เบิ่ง อืม
อาทิตย์นี้สองอาทิตย์นี่กูต้องขายมันหมดแปดสิบถุงนี่แม่นบ่ล่ะเจ้าต้องคิดแบบซั่นตัวกูสิขายจังไดมันจังสิเบิดแปดสิบถุง
ครับ เบิ่งพี่พะยอมแหมเลาเฮ็ด
อือ
เลาก็หาขายของเลาหั้นดอก
อืม
ขายแล้วก็มีกำไรอยู่เดะ
โอ้ สร้างเป็น บัดเฮาสิพาลงพื้นที่สิพาไปเฮ็ดนั่นให้นัดคนนั่นนี่บัดว่าโอ้ย เฮ็ดบ่ได้ดอกเพิ่นว่า ทั้งๆที่เฮาสิเฮ็ดแล้วก็เฮาสิเอาของพาเพิ่นไปขายเนาะเอาของเพิ่นไปขาย บัดบ่ได้อีก ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เลาะขายไปแต่ละถุงแหล้วคันเป็นแนวนั้น
อืม
ขายไปนั่นตั่ว เจ้าก็สิเอาส่ำนั้นแหละ แต่ว่าถ้าเอาลาวออกมาผสมกับไทยนี่เกิดแท้เกิดอีหลี
เกิดเกิดเกิด เพราะว่าฝั่ง
เพราะว่ามันช่วยกระตุ้นกันแน่แม่นบ่ล่ะ
แม่น ฝั่งลาวก็อยากเป็นคือฝั่งไทย
เออ หลักบัดนี้ฝั่งลาวนี่ออกมาเขาบ่ถือมาดอยนอกเงินนั่น
เออ
เออ
ฝั่งลาวก็อยากเป็นคือฝั่งไทยบัดนี้
เพราะว่า เออเพราะว่าเจ้าต้องถือออกมาเฮ็ดเวียกเจ้าอยากถือออกมาซื้อนั่นซื้อนี่แต่ว่าพอมาเจอโปรโมชันมาเจอนั่นนี่เจ้าอยากซื้อเจ้าอยากเฮ็ดบัดนี้เห็นหมู่ซื้อหมู่เฮ็ดแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
มันไทยมันช่วยกระตุ้นบัดนี้
ครับ
นั่นแหละ มันสิเกิด ผังงานขึ้น แต่ตอนนี้ก็เบิ่งแล้วก็ยังบ่มีคนเข้ามาสู่ผังเด้ในทางลาวเรานั่น
ครับ
มีแต่ฝั่งไทยเขาส่งคนเข้าผังเข้าผังฝั่งลาวมี มีแต่เอา คะแนนแล้วก็มาหาตบกินเจ้าของไป
อืม
ก็ดีอยู่ ก็ยังถือว่าดีอยู่นะเจ้ายังขายของได้อยู่
ก็ยังดีที่เป็นพวกบริษัทเรานี่แหละ
อือ อืม
แค่เป็นบริษัทอื่นแฮ่งจอดแต่เหิงแล้ว
โอ้ยจอด
จอดแต่เฮิงล่ะ
เขาเออจอดเพราะว่าหนึ่งขายสินค้าบ่ได้เด้แม่นบ่ล่ะกองอยู่เรือนเจ้าของ
อืมแม่น คนคนมานะมีแต่กอง
เออ แม่น สองบัดนี้ กูจักสิไปหาคนจั่งใดบาด เออ สินค้าก็ขายบ่ได้ คนกูก็หาบ่ได้
อืม
พออาทิตย์สองอาทิตย์หยังจอดรวดแล้ว ก็เยี่ยวๆตั้งแต่ใหม่ๆที่เขาพาไปเข้าคอร์สตอนแหล้ว กลับมาเรือนก็ง่อยแหล้วบัดนี้ คือพ่อใหญ่ที่อันนี้ที่เราเฮ็ดนี่ที่เราเว้านี่มันหมายถึงเงินดิจิทัลแม่นบ่
แม่นๆ
เออมันเป็นเงินดิจิทัลเนาะ
แม่นๆแบบ
แบบ
แบบ
เว้าง่ายๆว่าเอาเงินไปต่อเงินคือกู
เออ